เนื่องจากหยุดยาวนะครับ ช่วงสงกรานต์ไม่ได้เข้ามาเช็คต้นไม้เลย 7 วันได้นะฮะ ในต้นไม้อยู่ในที่ทำงานแล้วก็มาเจออาการแบบนี้นะครับ น่าจะเกิดจากไม่ได้แสงเลยเพราะเราไม่ได้เปิดไฟเลย แล้วก็ไม่ได้โดนอากาศระบายเลยนะฮะ มันก็ไม่เป็นไรนะครับแค่เรากลับมาแล้วก็ให้แสงมันก็จะดีครับ แต่ว่ามันไม่สวยฮะ ผมก็เลย ว่าจะตัดแต่งมันเล็กน้อยนะครับ ก็เรามาดูอุปกรณ์นะว่าเราจะเลือกอะไร
อันนี้ไปทำอะไรครับจริงๆแล้ว
จริงๆแล้วหนีบจัดทรงฮะโอ้ยนะฮะ ผมเลือกกรรไกรแล้วกันนะฮะเราก็แค่ตัดแต่งมัน ก็ถ้าอยากให้มันสวยเนาะซึ่งตรงเนี้ย มันไปแล้วมันก็ไม่มาแล้วแล้วก็ ตอนนี้ราคาแพงมากนะฮะ ตอนนี้ใบละ10,000ขึ้นนะฮะ วิธีให้มันสวยนี่ผมตัดนี่เลยฮะ แล้วเห็นไหมใบมันไหม้ ตรงนี้เอาไปชำได้นะฮะ ตัดเป็นข้อข้อชำปั๊บ
ทำได้ครับ
ปั๊บชำเป็นข้อฮะข้อละ10,000นะฮะเนี่ย ใบไหม้ก็ ตัดอย่างนี้ได้เลย
ตัดตรงๆเลยครับ
ตัดตรงๆเลยฮะ
ไม่ต้องแงบเป็นรอยไหม้ตาม
อันนั้นก็ได้ครับ แต่ผมขี้เกียจครับ เช่นกันครับ แต่ว่ามันยังไม่ไหม้เยอะแบบใบนี้นะครับ นี่ เทคนิค ไล่ขอบใบทิ้งครับ นี่ฮะ เราไม่ให้โดนก้านตรงกลางนะครับนี่
อื้อหือ
กรรไกรที่พ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อมาแล้วครับ
อื้อหือ
ต้องเป็นสแตนเลสด้วยนะครับ
สแตนเลสนะครับ
ครับ
อันนี้ <laughs> เมื่อกี้เห็นสนิมนะครับ
<laughs> ใบใหญ่มันไหม้ไปแล้ว
นี่มอนเหลืองนะครับ
มอนเหลืองครับ อันนี้ถ้าเสนอราคานี้15,000นี่ผมตัดเลยนะฮะ
โอ้โหนี่ตัดงี้เลยครับ โอ้โห
สวย
สวยสวยแล้วครับ
<laughs>
มีจุดโอ้มันเกิดเป็นจุดๆทำได้ยังไงครับเนี่ย
มันก็เซลล์ตายฮะ นี่ฮะ สวยงามครับพระราม
โอ้โห
9
นี่อันนี้คือทรงของมอนเหลืองนะครับเนี่ย
ใช่ครับ ตัดให้เป็นทรงเลยฮะ จัดทรงใหม่เหมือนร้านตัดผมอะครับ
ครับ มันไม่มีรูทำไงครับเนี่ยอยากให้มันมีรู
อยากให้มีรูก็พับฮะ พับแล้วก็ตัดปั๊บมันจะมีรูวงกลมขึ้นมา